ขอจะต้อนรับนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านปรัชญาอุ่นวรากรอุ่นเพชรวรากรนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมพร้อมคุณนายนะคะ
ผมสำหรับงานนมัสการองค์พระธาตุเย็นนะครับกำหนดจัดขึ้นช่วงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน
คุณนายธนวันอุ่นเพชรวรากรนะคะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมค่ะ
ครับ ที่สืบต่อกันมานะครับอำเภอท่าอุเทน
ขอเรียนเชิญด้านใน
รอนะครับ
ปกครองสมบูรณ์ว่าอำเภอ
เลยนะคะชม สินค้า
มา
การจัดงาน
นะคะ
ฟังการชมการแสดงก่อนครับท่านครับชมการแสดงโลนโซทั้งบังครับโซทั้งบัง
นมัสการองค์พระธาตุเย็นประจำ ก็เพื่อเป็นการสืบสานส่งเสริมวัฒนธรรม
โซ่ทางบังนะวันนี้มีพิธีโซ่ทางบัง
ขอเรียนเชิญดนตรีครับเรียนเชิญดนตรีครับดูลูกหลานของชาวโซนะครับ
โซ่ทางบังกำลังจะออกมานะคะ
ตรงนี้นะครับ
นี้นะครับเป็นพิธีการ
กำลังโซทั้ง
ได้แก่
ฟังภาษา
บัง
อาราธนาอัญเชิญพระอุปคุต
ย่อก็เป็นประมาณคุณนาย
พิธีทำบุญตักบาตร
ภาษาย่อนะ
ปฐมธรรม และการรำบูชาองค์
การแสดงโซทั้งบังจาก
อันนี้เป็นต้นสำคัญนะคะ ของประเพณี
เน้นในวิถี
โรงเรียนบ้าน
ทำบุญท่าจำปาเฮาเนาะ
ชีวิตของชาว ตำบลทั้ง9ตำบลของอำเภอท่าอุเทนอีกด้วย
โซทั้งบัง
ตรงกลางนะคะแล้วก็จะรำรอบเป็นวงกลม เป็นพิธีเยา
ใช้ในพิธี
นี้นะครับก็เป็น
เยานะครับ
ของตำบลท่าจำปานะครับกำลัง
สำหรับโซ เยาแจกระน้ำก็คือ
ที่จะโชว์นะครับการฟ้อนรำที่เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของตำบล
เล่นคนป่วย หรือว่า
นะครับต่อ
บูชาบรรพบุรุษ
ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดครับผม
เพื่อให้ ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข
เครื่องไหว้มันก็จะมีเหล้าเนาะมีเหล้าขาวมีไก่ มีขันห้า ค่ะ
เป็นปกติจะมีเหล้าไหไก่โตนะครับมีย่องภาษาโซ่นะครับก็คือ สมมติเป็นไก่ และมีดอกไม้ตรงกลางเพียระว่างนะครับเพียระว่าง ครับก็ จะเป็น นะครับ เสื้อผ้าที่ใส่นะครับก็เป็นชนเผ่าโซ่นะครับชนเผ่าโซ่ที่จะมีสีดำกับสีแดงเป็นปันสัญลักษณ์เนาะภาษาโซไอก็ สีระว่างหรือว่าดอกไม้ ในตะกร้าจะเป็นดอกจำปาจำปาคือดอกเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ของภาษาโซไอ ในเบื้องต้นจะมีการเชิญผีฟ้าผีหมอนะครับ ซึ่งชาวโซ่นั้นเชื่อว่าเป็นบรรพบุรุษนะครับ ปกปักรักษาลูกหลาน นะครับก็เรียนเชิญท่านผู้ว่านะครับได้ขึ้นไปบนตูบนะครับท่านผู้ว่าครับ เดี๋ยวชมอาหารก่อนครับชมอาหารก่อน
ดื่มน้ำเย็นๆจักหน่อยก่อนนะ
อันนี้ เป็นห่อหมก อันนี้ ห่อเผาย้อนะครับ ท่านลองชิมนะครับดู
มกเจาะมกเจาะค่ะมกเจาะค่ะ มกเจาะแซ่บเลยค่ะ
เสียอะไรเสียอะไร ปลาอะไรเสีย
ปลาของประเด็ก
ปลาตองกายปลาตองกาย เสียปลาตอง
ปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อนเนาะ
เสียปลาตอง
ก็เอิญมกเจาะ
มก ชะพลูนะครับ
มกปลาแดกเขาก็มีมกหน่อไม้เขาก็มี
ปลาแดกไปตุกับซุปหน่อไม้
มีมกหน่อไม้นำ
หม้อเอาบองภาษาทอหม้อเอาบอง
เอาข้าวเหนียวได้ไหมคะท่านผู้ว่า เอาข้าวเหนียวหน่อยนึงค่ะ มกเจาะให้ขนมจีนเลยค่ะ นะ เอาไหม ต้องให้ครบทุกสูตรนะ มกเจาะจีแซบเนื้อมันจะแน่นนะคะ
อันชนะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
อันนี้ชิม
ไอเป็นปลาตองค่ะปลาตอง
ปลาตองปลาตองเสียปลาตองเสียปลาตอง
เขาจะพูดเอานะคะปลาตองแล้วก็มามัดมัดมัด
ในเนื้อ กันตะลุ เกลภาษาเกล ท่านครับน้ำด้วยครับ
น้ำเย็นด้วยค่ะอย่าลืมน้ำเย็นนะคะ
น้ำ เดอะตะไคร้เดอะตะไคร้
ค่ะน้ำเย็น
ด้านนี้นะครับจะเป็น
น้ำเย็นท่าน อันนี้ผ้า
ภาษาโซ่เรียกว่าจักัด
สบาย
ผ้าเบียง
ผ้าสบาย
สบายเบียง
ผ้าสบาย
มันฟอ
มันจะเป็นลาย ยุคปัจจุบันแล้วเนาะเพราะว่าทาง
ยายพญานาคครับ ไม่ใช่พญานาค
พญานาคลายดอกจิกนะคะ
อะไร
ลายดอกจิก
ยายดอกจิก กินอะไร
ผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงและผ้าทอมือก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นของชุมชนเองเนี่ยค่ะเป็นผ้าถุงทอมือนะคะ อันนี้ผ้า ผูกเอวค่ะ แซ่บไปอยู่ได้อย่างผ้าสบายเอว
ดอกจอกีครับ ได้โรงงานแต่ทอเอง อันนี้ ย้อมประดูน้ำประดู
โรงเรียนประถมศึกษาในพื้นที่ตำบลดอนตาลนะครับ ได้แก่โรงเรียนบ้านนาบางกอกโรงเรียนบ้านไม้กรวย โรงเรียนบ้านตาล โรงเรียนบ้านท่าและโรงเรียนบ้านโพนนะครับ การฟ้อนรำ ทั่วตำบล
สบาย ซึ่งในการประเพณีบุญ ตำบลท่าจำปานะครับมี ชนเผ่าอยู่สองชนเผ่าคืออันเนียโซนะครับอันเนียโซก็คือชาวเพียง และบลูโซนะครับชนเผ่าโซ่และก็ชนเผ่าย้อนะครับชนเผ่าย้อนะครับสองชนเผ่านะครับมีทั้งหมดอยู่ 6 หมู่บ้านนะครับก็ เชิญท่านผู้ว่านะครับต่อไปนะครับขึ้นตูบเพื่อรับการผูกข้อนะครับข้อต่อแขนนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ของตำบลท่าจำปาของเรานะครับถ่ายรูปกับ เรียนเชิญนะครับท่านครับให้ถ่ายภาพนะครับเรียนเชิญนะครับ คณะกรรมการนะครับ ตอนนี้นะครับก็ ท่าน ได้ให้เกียรติเซมไอเนโซ ญา ย้อนะครับ ท่านนายกเหล่ากาชาดท่านเรียกท่าอยู่ครับ
ขออนุญาตนะคะขอทางไปถ่ายรูปจำนวนค่ะ
เชิญครับเรียนเชิญครับ เชิญคุณนายนะครับ
ตัวน้อยมานำเด้อค่ะตัวน้อยมานำเด้อ
ท่าจำปา ยอเที่ยวป่าดงกระแสงดินแดนวัฒนธรรม ลำน้ำโขงไหลผ่าน